สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงหวังนะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับตั้งสายตรงนะครับเพลงนี้ตั้งสายมาตรฐานนะครับ ทีนี้มาดูกันเลยนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ เริ่มที่สาย2นะครับ ช่องที่5นะครับ แล้วก็สายหนึ่งก็ช่องที่5เหมือนกันนะครับจะกด พร้อมกัน2เส้นแบบนี้นะครับ ใครจะกดแบบใช้นิ้วเดียวก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะ2นิ้วแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาที่ถนัดนะครับ จับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย2แล้วก็1แล้วก็2นะครับ2 1 2นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ2 1 2เหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปสาย2ช่องที่6แล้วก็สไลด์มา8ดึงกลับมา6แล้วก็สาย2ช่อง5นะครับ ช้าๆอีกครั้งนะครับ ในท่อนนี้นะครับ สไลด์ดึงกลับ แล้วก็ จบช่อง5นะครับเล่นรวมกันทั้งหมด นะครับท่อนต่อไป ขึ้นมาสาย3ช่องที่7แล้วก็ช่อง5แล้วก็ ช่อง7แล้วก็สไลด์เข้ามาช่องที่9นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ได้รวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ ได้ท่อนแรกแล้วนะครับ ท่อนต่อไป นะครับท่อนต่อไปสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์มา 9 แล้วก็ดึงกลับมา 7 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ สไลด์แล้วก็ กลับมาที่เดิม อยู่ที่สาย 3 ช่องที่ 7 อยู่นะครับ ต่อไป ดีด 2 ครั้ง ต่อไปครับถอยออกมาช่อง 5 ดีด 2 ครั้งเหมือนกัน ถอยออกมาช่อง 4 2 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ถอยออกมาช่อง 2 2 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ปล่อยครับ เป็นสายเปล่านะครับ สาย 3 ดีด 2 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 2 ครับ ดีดครั้งเดียว นะครับ รวมกันทั้งหมดในท่อนนี้ก็จะเป็น นะครับ 2 โน้ตหมดเลยนะครับ จะโน้ตเดียวก็สาย 4 นะครับ ดีด 2 ทีนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ จะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ เริ่มที่สาย 5 นะครับ สายเปล่า ดีด 2 ครั้ง ท่อนต่อไปนี้นะครับ จะดีดโน้ตละ 2 ครั้งทุกโน้ตเลยนะครับ สาย 5 นะครับ เริ่มที่สาย 5 สายเปล่า ดีด 2 ครั้ง แล้วก็สาย 5 ช่อง 2 แล้วก็สาย 5 ช่อง 3 แล้วก็สาย 4 ช่อง 2 นะครับ ดีด 2 ครั้งทุกโน้ตนะครับ เมื่อกี้ ก็จะเป็น นะครับ จบที่สาย 4 ช่อง 2 นะครับ ตรงนี้จะเล่น 2 เที่ยวนะครับ 2 รอบ แล้วก็มาเล่นแบบเดิมนะครับ เริ่มที่สาย 5 สายเปล่า อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเล่น 2 รอบ ดีด 2 โน้ตทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น 1 รอบ แล้วก็วนกลับมาเล่นอีก 1 รอบ นะครับ เป็น 2 รอบ นะครับ จบที่สาย 4 นะครับ ช่อง 2 นะครับ ท่อนต่อไป จะเล่นแบบนี้ ท่อนต่อไปนี้ก็จะดีด โน้ตละ 2 ครั้งทุกโน้ตเหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับ จะเริ่มที่สาย 4 สายเปล่า แล้วก็สาย 4 ช่อง 2 สาย 4 ช่อง 3 สาย 3 ช่อง 2 แล้วก็สาย 3 สายเปล่า แล้วก็กลับมาที่สาย 4 ช่อง 3 แล้วก็สาย 4 ช่อง 2 แล้วก็สาย 4 สายเปล่า นะครับ ตามทันนะครับ อีกรอบนะครับ ตามไม่ทันกรอกลับดูช้าๆนะครับ อีกรอบ นะครับจบที่สาย4สายเปล่า นะครับจบที่ตัวแรกนะครับตัวเดิมก็จะเป็น นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะกลับมาเล่นชุดเดิมเลยนะเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็น2รอบนะครับรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะกลับมาเล่นแบบเดิมอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็น กลับมาที่สาย5สายเปล่านะครับเหมือนเดิม นะครับก็จะเป็น2รอบนะครับรวมกันนะครับ ก็จะส่งเข้า ท่อนร้องต่อไปนะครับก็จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรนะครับเพลงหวังนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ